สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาเซ่บค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เหมยก็ได้ปลาจ่อมทรงเครื่องค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ของเหมยเองพี่น้องกินกับผักเยอะแยะมากมายวันนี้ก็ได้ถั่วพูบ้านเนาะสวยๆเลยค่ะอ่อนๆด้วย มาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้คือปลาจ่อมทรงเครื่องนะคะหนึ่งกระปุกสามร้อยกรัมค่ะพี่น้อง เต็มถ้วยค่ะ ปลาจ่อมทรงเครื่องที่เรียกว่าปลาจ่อมทรงเครื่องเพราะว่าเขาจะผ่านการแบบปรุงนะคะพี่น้อง ใส่พริกแล้วก็ตะไคร้หอมแล้วก็ปรุงรสนะคะพี่น้อง นะมา อืม กัดกับมะเขือนี่พี่น้อง อืม ข้าวสวยร้อน ปลาจ่อมทรงเครื่องจะไม่ค่อยเค็มนะคะ โอ้ใช้ช้อนเยอะไม่ถนัดค่ะ ถนัดแบบช้อนน้อยๆนี่ค่ะส่วนใหญ่แล้วก็คือจะเป็น จ่อมแบบเป็นกุ้งนะคะพี่น้องนี่เป็นกุ้ง หน้าแบบนี้เพราะว่าเหมยไปรำมานะคะ มือนี่คือเหมยไปรำมานะทุกคน อืม กินกับผักกาดแห้งแซ่บ หอมตะไคร้มาก อืม นี่คือถั่วพูแบบไซส์เท่ากันเลยพี่น้องอ่อนมาก นี่ค่ะ ใส่ตะไคร้ เหมยมาแบบจำนวนจำกัดด้วยพี่น้องแบบ รีบๆแล้วจ้ะเดี๋ยวเหมยจะพิกัดใต้คลิปเนาะ เมนูบ้านๆง่ายๆ หลายคนคงจะคิดว่ามันต้องเค็มมาก มันไม่ได้เค็มโดดแบบนั้นเลยพี่น้องมันนัวมาก อืม แซ่บ กินกับข้าวสวยหอมมะลิ ผสมกับข้าวซ้อมมือนะคะวันนี้ หวานมาก แซ่บแห้ง ในเมนูนี้ก็คือข้าวหมดหม้อเลยพี่น้อง อร่อยมาก ดูถูกไม่ได้นะพี่น้องกับข้าวบ้านๆง่ายๆเนาะ ไม่ต้องแบบหรูหราด้วยจ้ะ ยุง ปลาจ่อมกับถั่วพูเข้ากันสุดๆอร่อย อืม กินต่อเนาะ อุ้ยมีแต่กุ้งเลยอ่ะ
ขอร้องได้ไหมขอกัดได้ไหมอ่ะ ค่อยกัดอ่ะ
อืม อืม กรอบมาก ต้องมองหน้าจอบ่อยๆถ้าความจำเต็มมันจะตัดไปเลยนะพี่น้อง สุดยอด อืม ลุงหวานครับ รีบกินครับพี่น้อง ข้างนอกเขาจะกินข้าวเนาะ กุ้งคือแบบดีมากฉ่ำ ขอตัวแล้วพี่น้อง ยังไม่อิ่มนะ เจอกันไลฟ์สด อืม อร่อยมาก